แต่แน่นอนอีกหนึ่งเรื่องราวของภาวะปกติ ปิดท้ายกันนิดนึงครับ พามาดูเรื่องสุดท้ายกันบ้างดีกว่า ในกรณีของน้ำท่วมคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าก็จะต้องเจอกับสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมครับ เช่นจระเข้
ค่ะ
เช่นงูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆนะครับ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างครับ ที่ชุมชนบางปองครับ หมู่ที่ 6 ตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ครับบอกได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากน้ำที่บึงบรเพชรแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้าท่วมในหลายชุมชนเนี่ยชาวบ้านครับพบสัตว์ชนิดหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นทั้งจระเข้
โอ้โฮ
แล้วก็มีทั้งงูด้วยนะครับที่คาดว่าจะมาพร้อมกับน้ำนะฮะแล้วก็มาเป็นจำนวนมากเลย
อืม
วันดีคืนดีนี่เห็นจระเข้ว่ายมาน่ากลัวมาก
ค่ะโอ้โฮ <chuckles> ใช่น่ากลัวคือถ้าอย่างเป็นแบบว่าสัตว์เล็กๆเนี่ยก็ยังพอโอเคแต่อันนี้เป็น
ยังพอโอเคนะ จระเข้
จระเข้ตัวเล็กแล้วก็งูตัวเล็กเพราะฉะนั้นก็ให้ชาวบ้านเนี่ยระมัดระวังกันด้วยในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะชาวบ้านก็ยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายสัตว์นะคะพร้อมกับแจ้งประมงจังหวัดเนี่ยให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดูแลในเรื่องของสัตว์ต่างๆด้วยคืออย่างน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วสัตว์เข้ามาอีกถ้ามันมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าสร้างความเดือดร้อนด้วย
แล้วก็งู ใช่ครับอย่างที่คุณจิราพรม่วงสีทองนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยบอกว่าชุมชนดังกล่าวเนี่ยถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลานานและหนำซ้ำครับตื่นขึ้นมา เจอจระเข้คุณผู้ชมเจอจระเข้เจองูใกล้ๆกับที่พักด้วยนะครับก็อดห่วงไม่ได้เพราะว่ามีทั้งลูกมีทั้งหลานมีทั้งสมาชิกในครอบครัวก็พอเจอจระเข้เสร็จปั๊บเนี่ยก็ได้มีการแจ้งประมงจังหวัดให้เข้ามาดูแลให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยก็ต้องดูแลกันในช่วงนี้กับเรื่องราวของสัตว์ร้ายนะครับที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมนั่นเอง
อืม ใช่ค่ะก็